เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับนะหรือจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับผมนะก็สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะทุกคนกันด้วยนะครับนะใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับนะฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมนะวันนี้อยู่กับซันโตสนะครับผม
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับซันโตสอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับนะเห็นมีคนแบบขอมาเยอะนะครับว่าพี่ครับสอน พี วี พี นะครับพี่ผมอยากรู้ว่า พี วี พี ยังไงให้เก่งครับนะก็เดี๋ยววันนี้ นะครับนะผมนะเออชิโร่นะครับจะมาบอกนะครับนะการ พี วี พี แบบพื้นฐานนะซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานนะอาจจะแบบไม่ได้อะไรมากมายนะครับนะซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้ พี วี พี เก่งอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆของผมนะก็พอจะรู้พื้นฐานนิดนึงนะครับนะผมไม่ได้เก่งที่สุดไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะต้องเอ่อถ่อมตัวไว้นะที่นี้ก่อนนะครับนะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะมาบอกนะครับวิธีห้าวิธีนะวันนี้นะครับว่าผมใช้ยังไงบ้างนะแล้วก็จะเอามาบอกทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะทุกคนเดี๋ยวนี้จะมาบอกห้าวิธีเทคนิคนะครับในการ พี วี พี นะนะครับผมนะไปกับซันโตสนะครับ
ครับผม
วิธีแรกนะครับเป็นไออะไรนะวิธีแรกเป็นหาสายที่เราต้องถนัดอ่ะเออหาสายที่เราเล่นแบบแล้วมันถนัดนะครับอย่างเช่นอ่ะเราดูว่าเราถนัดสายไหนเราก็เล่นสายนั้นอย่างเช่นเราถนัดสายดาบอ่ะแล้วก็ไปสายดาบนะครับนะ เออแล้วก็หาดาบที่แบบมันดีๆเล่นอ่ะอย่างเช่นแบบชูซุย cavander tushita อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะที่มันดาบดีๆราคาหัวดีๆแล้ว พี พี ดีนะแล้วก็โพ วี สองนะครับผมอ่าถ้าเกิดเราถนัดสายผลนะเราก็ไปเลือกเล่นสายผลก็ได้สายปืนนะถนัดสายปืนแล้วก็เล่นสายปืนนะครับนะเราต้อง ค้นพบตัวเองก่อนนะครับเราต้องหาสายตัวตัวเองถนัดก่อนประมาณเนี้ยนะครับนะถ้าเกิดถนัดสายผลนะผมแนะนำก็จะเป็นพวกผลผลสั้นนะครับผลได้ผลพิษผลมังกรพวกนี้นะคือเป็นผลโหดๆ พี วี พี ได้นะครับแล้วก็ราคาหัวดีด้วยนะถ้าเกิดเป็นปืนอ่ะปืนจะเป็นพวกปืนพิษแหละเนาะเออปืนพิษนี่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับนะสายปืนโดยเฉพาะแล้วก็ฝึกยิงฝึกอะไรไปนะครับผม อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับนะเราต้องหาแบบ สิ่งที่แบบเราถนัดก่อนนะเราจะแบบเออเล่นง่ายนะครับเราเล่นถนัดอ่ะแล้วเราต้องแบบเล่นให้มันชินไปเลยนะครับนะประมาณนี้เราต้องเลือกแบบให้มันโหดสักสายใดสายหนึ่งนี่แหละนะทุกคนนะครับผมสารซันต้นไม่ได้จะเสริมไหม
อ่าก็นะครับถ้าสมมตินะพวกผมเนี่ยเล่นสายดาบเนาะถามว่ามันเล่นมันเข้ามือก็เล่นให้เป็นสมมตินะสมมติเราเล่นสายดาบแต่แบบเล่นไปนานเราแบบว่าเราไม่ถนัดแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนก็ได้หาสายที่มันถนัดต้องเข้ามือให้ได้แบบหาสายผล หาผลเมนหลักแล้วก็เล่นผลนั้นให้มัน ให้มันแบบให้มันแบบเก่งๆอ่ะแล้วก็สมมติว่าเฮ้ยมันไม่เข้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นสายดาบหรือปืนก็ได้แล้วแล้วแต่ก็นั่นแหละประมาณนั้น
ใช่ ถ้าเราเล่นสายนั้นไม่ถนัดเราก็เออลองไปสายดาบดูก็ได้นะ
ใช่
ถ้าเกิดเราไม่ถนัดทุกสายเลยเราก็แบบหาแบบเราก็ต้องฝึกให้มันไอเนี่ยให้มันเข้มๆไปสักสายหนึ่งก็ได้อะเอออย่างน้อยเราต้องเข้มสักสายหนึ่งอะประมาณเนี้ยนะครับส่วนอ่านะครับนะทริคที่สองนะที่ผมจะบอกก็คือนะครับนะก็เราต้องเวลาเราล่าค่าหัวใช่ไหมนะครับนะแล้วแบบเราไปเจอแบบคนค่าหัวเยอะอย่างเงี้ยเราสู้ไม่ไหวนะครับนะผมจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยฆ่าคนที่เราพอสู้ได้ก่อนแล้วคือเราไปล่าค่าหัวเรากับคนที่เราพอสู้ได้อย่างเช่นแบบสมมตินะอ่าเราสองล้านห้าเงี้ยเราก็ไปหาคนแบบสองล้านห้าด้วยกันเนี่ยสู้นะครับหรือไม่ก็ ถ้าเกิดเราค่าหัวสักสามล้านเงี้ยเออเราก็หาคนสองล้านห้าสู้แบบหาล่าค่าหัวเงี้ยคนนี้แบบ เราเออเราแบบไปเจอคนฟาร์มเนี่ยเราก็เราไปฆ่ากันเขาได้นะครับนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย มันก็ได้ค่าหัวนะครับในเกมมันไม่มีบอกหรอกว่า
ห้ามฆ่ากันเนาะเออ
เออห้ามฆ่ากันใช่ใช่ใช่คือเราเราฆ่าได้หมดเลยครับแบบเราเจอใครฟาร์มอยู่เราก็ฆ่าไปเลยครับนะถ้าเกิดเขาปิด
ใช่
พี วี พี เราก็ไม่ต้องไปฆ่าเขาแค่นั้นเองนะครับผมนะคือเราเราไปฆ่าเลยเราไม่ต้องสนใจว่าเออเขาจะด่าอะไรมาเพราะว่าเกมมันเป็นเกมล่าค่าหัวนะครับ
อืม เกมใช่
ใช่มันสร้างเราให้เรามาล่าค่าหัวไงซัน
เขา เพราะเขาไม่ได้ห้ามว่าเราแบบว่าเราอะห้ามฆ่าใครแล้วก็เขาเขาไม่ได้ห้ามก็ฆ่าหมดเลยมาเถอะ
อืม ใช่ใช่ใช่เวลาล่าค่าหัวมันเป็นอย่างนี้ทุกคนนะมันต้องล่ามันต้องฆ่าทุกคนเลยนะครับนะอ่ะ
ใช่
นะครับก็มีประมาณนี้ก็คือถ้าเกิดเราแบบเรายังไม่เรายังไม่เก่งเนี่ยเราก็ไปหาคนที่แบบเราพอสู้ได้ก่อนนะครับแล้วค่าหัวเรามันจะจะขึ้นพอเราแบบสร้างตัวสักระยะหนึ่งแล้วค่อยไปแบบสู้กับคนเก่งก็ได้นะครับนะ อ่ะ โอเค
อืม
อย่างที่สามนะครับก็คือการเปิดปิดเคนหรือเปิดปิดฮาคิสังเกตนะครับผมนะอันนี้คือ
จำเป็นมาก
สิ่งที่ใช่ทุกคนน่าจะต้องมีนะใครที่แบบเปิดปิดฮาคิเก่งๆนี่ก็ได้มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวให้ซันโตสาธิตให้ดูนะทำไงนะครับ
อันนั้นเป็นซูเปอร์ซูเปอร์แมนเปิดตอนซูเปอร์แมน
อ่ะ อ่าเรามา superhuman อ่ะซันล็อกมา
โอเคครับผม
อ่าอย่างนี้นะผมปิดฮาคิอยู่นะอ่าแล้วพอเขาจะมงนะเปิดงี้อ่านะครับนะ
โอเคหลบได้
มันก็จะหลบได้นะอันนี้พี่คือวิธีเปิดฮาคิสังเกตแบบพื้นฐานนะเปิดปิดเคนพื้นฐานนะครับนะอ่าก็ อ่าอย่างเช่นอ่าหนวดดำนะอ่าดูดเดี๋ยวผมจะดูดดูดซันมานะครับดูดซันมาปุ๊บแล้วแล้วผมจะต่อ
โอเค
combo นะแล้ว เอ็กซ์ แซด
แล้วปิดเปิดไปเคนได้ก็
อ่าก็จะหลบได้นะครับเห็นไหม
หลายคนก็ต่อยมันก็เอ็กแล้วก็แซดจับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ก็ แล้วแต่ก็ไม่รู้นี่ก็แล้วแต่คนจะต่อคอมโบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แต่จะเปิดไปเคนด้วยนะอืม
นะ อืมใช่ใช่ใช่อ่าอย่างน้อยนะครับนะเปิดเปิดปิดเคนเอ่อเก่งเนี่ยเราก็นะครับพอจะมีชัยไปกว่าครึ่งละนะครับเพราะว่ามันสามารถหลบ skill ย้อนหลังได้นะครับประมาณเนี้ยเออ
แล้วก็สวนได้เนาะ
อืมใช่แล้วก็สวนได้ด้วยนะครับแล้วที่เปิดปิดเคนพื้นฐานก็มีประมาณนี้ครับอันนี้คือสำสำคัญมากนะครับทุกคนควรจะเปิดปิดเคนไว้นะครับผม อ่านะครับอย่าง อย่างที่สี่นะครับนะก็คือนะครับเราผมแนะนำนะเวลาเล่น Blox Fruits อ่ะ Blox Fruits เป็นเกมที่ควรที่จะเข้าสังคมและหาเพื่อนมากๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยาก พี วี พี บ่อยๆเราอยากฝึกนะผมแนะนำหาเพื่อนสักคนหนึ่งใน Blox Fruits เนี่ยมา PVP ด้วยทุกวันทุกวันนะครับนะอ่ะอย่างเช่นเนี่ยผมเนี่ยผมอยู่กับใน clan ซันโตเนี่ยผมก็เออเนี่ย PVP กับพวกเนี้ยนะครับนะพวกเพื่อนผมเนี่ยพวกน้องๆเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับนะมันก็จะเป็นการแบบฝึกพัฒนาเราไปด้วยนะครับนะเราว่าเราพลาดจุดไหนเราแบบเราทำยังไงบ้างนะแล้วก็เนี่ยเราต้องหาเพื่อนครับใช่ไหมซันโตเราต้องหาเพื่อนฝึก
ใช่
PVP นะ
หาเพื่อนในเกมได้ในเกมอะหาเพื่อนในเกมท้าหนึ่งแล้วท้าท้าเป็น
อืมในเกมก็ได้ ใช่แบบ
ท้าแข่งกันเองอะไรเงี้ยเออแล้วก็ฝึกกันได้แล้วแต่
ใช่หาเพื่อนหา clan ไว้ครับเชื่อผมนะเกมเนี้ยแล้วเราจะไปได้ เอ่อในทางที่แบบมัน PVP ได้นะ นะครับผมก็ แนะนำนะหาเพื่อนที่แบบไว้ใจได้นะครับผมนะก็ไป
ใช่ใช่
เออเราเราอย่าไปไปเจอเพื่อนเหลี่ยมเนี่ยโอ้โหเราก็ซวยนะครับ ไปหาเพื่อนแบบในกลุ่ม
เกินไป
community Blox Fruits ก็ได้ครับหรือจะเป็นกลุ่ม Discord community อย่างอื่นก็ได้นะครับแบบว่าเล่น Blox Fruits ด้วยกันไหมอย่างเงี้ยเออ
ได้ได้หมดเลย ได้หมดเลยครับมันแต่ความ
ใช่แล้วก็ไปสร้างสัมพันธมิตรสร้างแบบผูกพันความเป็นเพื่อนกันประมาณเนี้ยเออนะครับนะแล้วก็ PVP ไปเรื่อยๆนะนะเออ PVP ไปเรื่อยๆเลยครับทุกวันทุกวันกับเล่นกับเพื่อนนะครับผมนะเราก็จะทำให้เราแบบเราเริ่มเออรู้ชั้นรู้เชิงแล้วอันไหนที่แบบเราไอเราพลาดตรงไหนไปเราก็แบบให้เพื่อนเราแบบช่วยแก้ปัญหาช่วยให้เพื่อนแบบบอกนะเกิดเราไปเจอเพื่อน PVP เก่งเราก็แบบดีอ่ะนะครับให้เพื่อนแบบที่ PVP เก่งๆนะเขาแนะนำอะไรได้นะครับว่าเล่นอะไรตรงไหนบ้างนะครับผม
อืม
อ่านะครับอันนี้วิธีที่ห้านะครับนะวิธีที่ห้านี่คือ อย่างที่ผมบอกไปในทุกๆเอ่อคลิปนะครับหรือไม่ก็ทุกๆไลฟ์เลยแบบมีคนมาถามว่าพี่ชิโร่ครับเออพี่ซันโตสครับ PVP ยังไงแบบให้มันเก่งๆบ้างครับเอออย่างเงี้ย
คือแต่ฟังนะครับผมว่าถ้าเรา บอก combo ไปเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะไม่จำต้องไปตั้งหัวแล้วก็เอาแบบว่าต้องเล่าเอาเองคือเราผมบอกผมสอนไม่ได้ต้องเล่าเองเองต้องแบบ
ใช่ ใช่ วิธีที่ห้า
ไอ้กล้าม กล้ามเนื้อเราอะประมาณนั้นแหละ
อืมใช่วิธีที่ห้าก็คือเราต้องเล่นบ่อยๆนะครับนะนี่คือพื้นไอ้นี่เลยที่ผมบอกประจำก็คือเล่นบ่อยๆเล่นทุกวันทุกวันนะครับเดี๋ยวเราก็เก่งขึ้นนะครับนะ
ใช่ครับเขาเรียกว่าการความจำของกล้ามเนื้อมันจำใช่
ใช่ความความจำกำเนี่ยอย่างเช่นแบบอ่าเวลาเรา combo ซุยๆเนี่ยเราก็แบบเนี่ยนะครับนะแล้วมันก็จะจำได้นะครับนะพยายามแบบกดบ่อยๆกดให้ชินๆอ่ะใช่ไหมซัน
ใช่มันจำใช่แล้ว
เออพยายามกดให้ชินๆอ่ะประมาณเนี้ยนะครับนะมันก็จะเอ่อนิ้วมันก็จะเราก็จะจำได้นะเราก็ต้องวางนิ้วให้ให้มันถูกด้วยเราก็จะจำนิ้วได้ว่าเออนิ้วเราควรกดตรงไหนเราแบบกดอะไรยังไงบ้างนะครับนะมันก็จะจำได้นะครับนะ การเล่นบ่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยมันช่วยให้เราแบบจำการกดในการกด combo แล้วกด skill ได้นะครับนะมันจะทำแบบเราคุ้นชินกับการแบบเล่นนะครับนะมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำให้เราแบบ สู้แบบได้แบบยังไงอะจำ trick พื้นฐานได้นะครับผมนะเออแล้วก็ควบคู่นะไอ้วิธีนี้จะต้องควบคู่แบบวิธีการเล่นกับเพื่อนหรือไม่ก็ล่าค่าหัว นะครับผมนะ
ใช่ครับผม
อืม
ประมาณนั้นเลย
เพราะว่าเรามีเพื่อนเราเออชวนเพื่อนเล่นทุกวันทุกวันชวนเพื่อนแบบ PVP ทุกวันทุกวันได้เงี้ยเออหา Discord
มันทำให้เราเกิดแบบความจำของกล้ามเนื้อประมาณนั้นเออ
อืม ใช่ใช่เราแบบหา Discord อยู่กับเพื่อนไปเลยนะครับนะอ่าวันนี้เราควบคู่กับวิธีที่สี่เนาะนะครับผมนะ
ใช่แล้ว
อ่าซันโตจะเสริมอะไรไหม
ก็ ราคาหัวก็ระวังเจอโปรเลยครับ
<laughs> เออใช่ครับนะก็ ล่าค่าหัวนะครับนะหรือ พี วี พี เนี่ยเวลาเราไปเจอโปรเราก็นะระวังด้วย
เข้าเฟรลี่ครับเข้าเฟรลี่พีพี
ใช่ใช่เข้า friendly พี วี พี นะนะครับเวลาใครแบบจะไป พี วี พี เซิร์ฟปกตินะแนะนำให้ถ้าเกิดแบบเราไม่ซีเรียสเรื่องค่าหัวนะเข้านี่เลยเข้า friendly พี วี พี นะครับนะมันจะกันคนอื่นมาตีเราได้นะ
ใช่ แล้วก็สมาธิคอ
อ่า กันโปรขี่คอด้วยนะครับนะเพราะเดี๋ยวนี้โปรมันก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกหรือเปล่าแล้วก็ต้องรอดูในเรื่องอนาคตนะครับนะ อ่าก็ การ พี วี พี ในเกม Blox Fruits หรือการล่าค่าหัวนะเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะมีไว้นะครับนะเพราะว่า Blox Fruits เคยเขียนไว้หน้าเกมนะว่าผู้ที่แข็งแกร่งนั้นจะอยู่รอดนะครับนะมันเป็นอย่างนี้เลยจริงๆนะครับนะแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงใน Blox Fruits ในสังคม Blox Fruits เลยนะครับนะแต่ผมไม่ สนับสนุนในการ toxic หรือว่าไปพิมพ์ด่าคนนู้นคนนี้ก่อนนะครับนะถ้าเกิดเขาไม่ได้มาด่าเราก่อนนะนะครับผมประมาณนี้
ถ้าถ้าแบบว่าเรารู้จักกันนะคือพิมพ์ได้
เออถ้าเกิด
ว่าเป็นรู้จักเนาะ
อืมใช่ถ้าเกิดเราแบบเราเรารู้จักกันเราเป็นเพื่อนกับคนนั้นเราก็เออพิมพ์ได้นะครับไม่ไม่มีใครก็สงสัยหรอกนะครับ
เออรู้จัก
แต่ถ้าเกิดแบบเราไม่รู้จักกันนะเราไปด่าคนอื่นมันไม่ควรนะครับนะ
ใช่ ไม่ได้ ใช่ไม่ควรนะ
นะครับนะอ่ะก็สำหรับวันนี้มีเพียงประมาณนี้ขอบคุณซันโตสมากเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับชอบใจฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ซันโตสด้วยกดติดตามซันโตสด้วยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องซันโตสไว้ให้นะครับ
ชุงชิงชุงชิง
โอเคอ่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากติดตามผลงานผมต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ